ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเหรียญนะครับครุฑ นะครับเก้าเหลี่ยม ราคา5 บาทนะครับ ปี 2515 นะครับ ซึ่งนะครับ ในครุฑเก้าเหลี่ยมปี2ชนิด5 บาทปี 2515 นี้นะครับ ได้ประกาศใช้เมื่อปี 2515 แล้วก็ประกาศเลิกใช้ในปี 2517 นะครับ มีการใช้แค่1 ปีนะครับ สาเหตุนะครับเนื่องจากนะครับมีการปลอมเป็นจำนวนมากนะครับ จนเกินจะควบคุมของทางรัฐบาลนะครับ เหรียญครุฑ5 บาทปี 15 นะครับที่ผลิตขึ้นมานะครับ จะเป็นเนื้อเงินนะครับ จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ขอบนะครับขอบเรียบนะครับ ลักษณะของขอบเหรียญจะเป็นเหมือนขอบ ตัดเหมือนพระเหรียญพระเครื่องนะครับไม่มีขอบเฟืองนะครับ เป็นแบบเนื้อเงินนะครับ วิธีดูนะครับว่า จะเป็นเหรียญเนื้อเงินยังไงนะครับ ก็ดูไม่ยากนะครับ ให้ดูตรงบริเวณนะครับ โลหะนะครับจะไม่มีสนิมนะครับ โลหะที่ ถึงเวลาณวันนี้นะครับเวลาจะผ่านไป แล้วนะครับ50 ปี50 กว่าปีนะครับ ดูสภาพของเหรียญนะครับยังจะคงความแวววาวนะครับของเงินนะครับเงินบริสุทธิ์นะครับใน ยุคเก่านะครับ และที่เป็น จุดที่สำคัญนะครับ ในเหรียญ ครุฑเก้าเหลี่ยมชนิด5 บาทนี้นะครับ ใบหน้าของ ครุฑนะครับจะไม่ติดบริเวณปากนะครับ ในเหรียญเล่มนี้จะเป็นเช่นนี้ทุกเหรียญนะครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปที่ติดเต็มนะครับ มาดูลักษณะด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างของเหรียญนะครับ จะมองเห็นความแวววาวของเงินได้อย่างชัดเจนนะครับ ลักษณะนะครับการตัดขอบเหรียญนะครับจะตัดเหมือนการตัดพระเครื่องเลยนะครับ จะเหมือนการตัดพระเครื่องนะครับ เห็นไหมครับใบหน้าของ ครุฑนะครับ จะไม่ติดนะครับจะไม่ติด ถ้าเหรียญไหนติดใบหน้าที่ ของครุฑนะครับ นั่นแหละครับเก๊เลยนะครับเหรียญไหนที่ไม่ใช่เนื้อเงินก็เก๊เลยนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ มีขนาดนะครับความกว้างอยู่ที่นะครับ 2.7 เซนติเมตรหรือ 27 มิลลิเมตรนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 12 กรัมนะครับ น้ำหนัก 12 กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับพระบรมรูปนะครับ จะออกแบบโดย ช่างของกรมศิลปากรนะครับ ท่านจะติดพระเนตรทั้งสองข้างนะครับ จะติดพระเนตรของพระองค์ท่านรัชกาลที่ 9 นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ถ้าติดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ก็คือเหรียญปลอมนะครับ ส่วนด้านหลังที่เป็นรูปครุฑนะครับ เป็นครุฑนะครับที่มีครุฑผ้านะครับใน ที่มีการออกแบบขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ใต้นะครับบริเวณนะครับ ลายกนกนะครับ ใต้ครุฑนี้นะครับ จะเป็นลักษณะลายกนกนะครับ ที่ออกแบบโดย ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ด้านหน้าพระบรมรูปนะครับ ให้ท่านดูนะครับ พระบรมรูปนะครับ จะแกะ ออกแบบโดยช่างของกรมศิลปากรนะครับ จะเป็นภาพนะครับเสมือนจริงนะครับ มีติดพระเนตรนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ทั้ง9เหลี่ยมนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นขอบบางนะครับ ขอบบางนะครับ ไม่นูนไม่กลมไม่นูนกลมนะครับ เป็นขอบบางนะครับ เนื่องจากเป็นการตัดแบบตัดผ้าเครื่องนะครับ ขอบเรียบนะครับ นี่นะครับ นี่คือเหรียญนะครับ เหรียญกระสาบ5 บาท ปี 15นะครับ เหรียญครุฑ9เหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญ5 บาท เหรียญแรกนะครับ ชนิดแรกในที่มีการผลิตขึ้นในประเทศไทยนะครับ และเป็นเหรียญกระสาบ ชนิดแรกนะครับ ที่มีการปลอมมากที่สุดนะครับ เนื่องจากมูลค่าของเงินนะครับ มีมูลค่าสูงนะครับ จึงเป็นการ ล่อให้ตาล่อใจให้ มิจฉาชีพนะครับปลอมนะครับ มีการใช้หมุนเวียนแค่1 ปีนะครับ แล้วได้มีการ รัฐบาลจะได้ประกาศหยุดนะครับ ให้เลิกใช้นะครับ แม้ขนาดว่ามีการประกาศหยุดให้เลิกใช้แล้ว ยังมีผู้นำเหรียญนี้เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมนี้นะครับ มาดัดแปลงเป็น วิธีการต่างๆ เช่นนะครับทำเป็นพระเศียรเล็กบ้างทำเป็น เหรียญพระเศียรตรงบ้างนะครับ นำมาใช้นะครับปลอมแปลงให้เป็น เพื่อแสวงหาผลประโยชน์อีกนะครับ นี่นะครับ คนไทยนะครับ ถ้าเราไม่ร่วมกันนะครับ ต่อต้านการ นะครับ การปลอมการอะไรนี่ครับ คุณค่าของเหรียญกษาปณ์เงินตราของคนประเทศไทยนะครับ มันจะดูลบมันจะดู วันมันจะถดถอยลงไปทุกทีนะครับ ไม่เหมือนกับต่างประเทศนะครับ ต่างชาตินะครับ เขาจะมีความชาตินิยมนะครับรักนะครับเขาจะอนุรักษ์เหรียญ นะครับเหรียญกษาปณ์ของเหรียญเงินประเทศเขาไว้นะครับ อย่างเช่นเหรียญเงินดอลลาร์เงินปอนด์สเตอร์ลิงหรือเงินยูโรอย่างนี้นะครับ จะทำให้มีคุณค่ามีราคานะครับ ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมเช่ามามีคนนำมาขายให้นะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นเหรียญจริงนะครับ ก็เลยนะครับ ซื้อไว้นะครับ เพื่อจะนำมาให้เพื่อนได้ดูนะครับ ราคาที่ซื้อก็ไม่ต้องทราบนะครับ ก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ซื้อจากชาวบ้านนะครับ ที่เขา เคยมีไว้ใช้นะครับ ชาวบ้าน ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะครับ ได้ของจริงแน่นอนนะครับ ถ้าซื้อจากชาวบ้านนะครับ ถ้าไปซื้อตามตลาดหรือร้านขาย เหรียญ หรือร้านหรือขายของออนไลน์อะไรเนี่ย โอกาสได้เหรียญปลอมเนี่ย นะครับ 90% นะครับ ให้พึงจำไว้สิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือนะครับ เนื้อเงินนะครับ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมนะครับ จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงจำนวนการผลิตจำนวนการอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามีการ เหรียญที่เป็นเหรียญจริงนะครับ ที่เป็นเนื้อเงินเหลือน้อยมากนะครับ ส่วนมากนะครับ คนที่มีเขาก็นำไปแลกคืนนะครับ ในปีที่ 2517 นะครับ ที่รัฐบาลประกาศให้การยกเลิกนะครับ ให้ นำไปแลกคืนนะครับ ภายในปี 2517 นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ พอสมควรนะครับ ครับเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนำความรู้มาให้เพื่อนได้รับชมครับ ขอบคุณครับ